ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดศูนย์โควิดชุมชนเพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่กลับมารักษาตัวยังภูมิลำเนาบ้านเกิดในจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดศูนย์พักคอยและศูนย์กักตัวประจำตำบลมะอึ ณ บริเวณโรงเรียนผู้สูงอายุเพิ่มสุข ตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีดอกเตอร์เอกภาพผลซื่อ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายรณวริศ ปริยฉัตรตระกูล สมาชิกวุฒิสภา นายวิเชียรสุดาทิพย์ นายอำเภอธวัชบุรี หัวหน้าส่วนราชการและคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลมะอึ และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ศูนย์กักตัวประจำตำบลมะอึ ตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนผู้สูงอายุเพิ่มสุข ตำบลมะอึ ข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านปรางกู่โดยศูนย์แห่งนี้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ สี่สิบ เตียง เพื่อรองรับประชาชนตำบลมะอึที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงของการระบาดโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า และมีความประสงค์จะกลับมารักษาตัวในถิ่นภูมิลำเนา ซึ่งจากการรายงานของผู้ติดเชื้อตำบลมะอึ ณ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดสะสมของผู้ขอเข้าที่พักคอยจำนวน สามสิบเอ็ด ราย ส่งต่อรักษาตัวที่โรงพยาบาลจำนวน ยี่สิบหก ราย รักษาหายกลับไปกักตัวต่อที่บ้านจำนวน สี่ ราย และปัจจุบันมียอดผู้ขอเข้าศูนย์พักคอยจำนวน ห้า ราย นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า การจัดตั้งสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตการเริ่มป่วย Quarantine และศูนย์พักคอย Community Isolation เพื่อรองรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย จะได้รับไว้ดูแลเพื่อเฝ้าสังเกตอาการ และเป็นการแยกผู้ป่วยออกจากชุมชน ครอบครัว เพื่อลดการแพร่เชื้อสู่บุคคลใกล้ชิดและคนในชุมชนอีกทั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในครั้งนี้เป็นอีกช่วงเวลาที่สำคัญที่ทำให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวของคนไทยทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐกับนโยบายเยียวยารูปแบบต่างๆ ตลอดจนภาคประชาชนที่ล้วนให้ความร่วมมืออย่างแข็งขัน พร้อมใจเป็นหนึ่งในการหยุดเชื้อเพื่อชาติ ทั้งการสวมหน้ากากอนามัย การหมั่นล้างมือ พกเจลแอลกอฮอล์ และเว้นระยะห่างทางสังคม รวมไปถึงการกักตัว สิบสี่ วัน ก็เพื่อเป็นอีกแนวทางสำคัญที่จะทำให้วิกฤตเบาบางลง และยังเป็นการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ได้เป็นอย่างดี ทำให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน